สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ อ่าหลังจากที่ บ่ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะ เอฟ ซี แอดกะ ยากนะคะค่ายากเนาะหลายอย่างนะคะ ก็เลยบ่ได้นะคะ ขึ้นไลฟ์สดทักทาย เอฟ ซี นะคะ หลังจากที่ น่าจะประมาณเกือบ สองอาทิตย์เนาะค่ะ อ่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาทักทาย เอฟ ซี นะคะ แล้วก็มีแนวทางปู่วัดสายป่ามาฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่วัดสายป่าเพิ่นส่งแนวทางให้กับผ่านทางทางช่องพี่บ่าวเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้ล่างเม็ดเดียวเลยนะคะ ตรงๆบ่ได้กลับเลยเนาะค่ะห้าสิบผู้ใดได้ติดตามนะคะก็สิมีทีมงานนะคะหลายคนเนาะค่ะ ไปติดตามนำพี่บ่าวเมืองใต้นะคะ ก็ เอฟ ซี ก็จะเห็นนะคะ แม่นเพิ่นให้มา สี่งวดถูกสี่งวดติดแล้วเนาะค่ะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ตรงๆเลยก็คือล่างห้าศูนย์ตรงๆแบบบ่ได้กลับนะคะงวดที่ผ่านมากับปู่เพิ่นจะให้เป็นสามโตกับสองโตจะเลขว่าหลายโตเนาะค่ะกะในสามโต กะไปตัดออกมันก็จะถูกนะคะจังงวดที่ผ่านมานะคะแต่ ปู่เพิ่นให้มานี่กะ งวดหนึ่งสิงหาคมเป็นงวดที่สี่นะคะ ถูกติดต่อกันเนาะค่ะสี่งวดติดนะคะ ส่วนงวดแนวทางงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมจะเป็นงวดที่ห้าเนาะค่ะที่ปู่เพิ่นอ่าให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี มานะคะ อ่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ภาพสัญญาณชัดบ่เนาะจ้าอ่ะแจ้งผลการรับชมให้แอดในเด้อ ใครที่รับชมอยู่นะคะ ก็ได้พ้อกันโดนเนาะค่ะ แต่ว่าใน เพจในเฟซแอดกะ อ่าลง ลงเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าทาง YouTube ก็บ่ค่อยได้นะคะบ่ค่อยได้มีเวลานะคะช่วงนี้เนาะค่ะ อ่าแต่คันแอดมีเวลาแอดก็ฟ้าวนะคะ มา ทักทายพูดคุยกับ เอฟ ซี เนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้นะคะ แนวทางปู่วัดสายป่า เอฟ ซี ล่อหลายบอกให้ตามหลายทักมาหลายแอดกะ แอดกะมาตามให้เนาะค่ะ ตามให้ เอฟ ซี นะคะ <laughs> คุณรัชนีสวัสดีค่ะ ชัดๆนะคะ คุณจอมใจ สวัสดีจ้าภาพเสียงชัดอ่ะ ห่างห่างหายไปโดนเนาะค่ะหายไป เกือบสองอาทิตย์เลยนะคะ อ่ากับพึ่ง พึ่งได้มาทักทายกับ เอฟ ซี ภาพชัดขอบคุณนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ อ่าคอมเมนต์มาบอกว่าชัดเจนนะคะภาพเสียงชัดเนาะสำหรับแนวทางนะคะแนวทางปูวัดสายป่าสองตัวล่างเพิ่นปล่อยมาแล้วเนาะค่ะมื้อนี้หลายๆช่องก็ได้ลงไปแล้วนะคะ อ่าส่วนสามตัวอีกประมาณ สองสามมื้อปูเพิ่นจังสิให้มาเนาะค่ะ ส่วนมากปูเพิ่นจะให้บ่หลายนะคะเพิ่นจะให้มาแค่สามตัว สามตัวหางหนึ่งแล้วก็สองตัวหางหนึ่งนะคะแต่ วันที่ผ่านมาเนี่ยแม่นค่ะอีหลีก็คือล่างตรงๆห้าศูนย์ไม่ได้กลับปูเพิ่นก็ให้มานะคะสามตัวกับสองตัวแต่ว่าสามตัวบ่เข้ามาเข้า อ่า สองตัวเนาะค่ะ สำหรับรับอิสราเอลนะคะงวดที่ผ่านมาน่าเสียดายงวดเพิ่นให้ อ่าเพิ่นให้แนวทางงวดวันที่สิบหก อ่ากรกฎาคมเนาะค่ะ มาออก ออกน้ำก้นออกตามหลังนะคะน่าเสียดายน่าเสียดายคักนะคะ รับอิสราเอลเพิ่นให้เป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมให้มาสามตัว นะคะสามตัวเม็ดเดียวห้าแปดสองเนาะค่ะมาออกงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม แปดห้าสอง เนาะค่ะ เสียดายคัก แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะแนวทางส่วนรับรับอิสราเอลท่านใดที่รออยู่แอดก็จะตามให้คือเก่าเนาะค่ะจากไอพ่องๆนะคะ <coughs> คุณทาธานิดาเหรอคะสวัสดีพี่มลทกาญค่ะ อ๋อจ้าสวัสดีนะคะ <laughs> คุณรัชนีช่องนี้เข้าบ่อยเพราะติดตามห่างๆ อ๋อขอบคุณหลายๆนะจ้าที่ยังติดตามนะคะให้กำลังใจนะคะแอดมินมาตลอดเลยนะคะกะ อ่าช่วงนี้แอดบ่ค่อยบ่ค่อยว่างอีหลีเนาะค่ะแต่ว่ากะน่าจะประมาณ แอดกะคันมีเวลาแอดก็จะตามให้เรื่อยๆนะคะจะตามหาแนวทางให้ เอฟ ซี เรื่อยๆนะคะแต่ว่าก็จะมีแนวทางแน่อาจจะเป็น อ่ามีเรื่องหยังก็สิมาบอกกับ เอฟ ซี นะคะก็จะมาขึ้นทักทาย เอฟ ซี เนาะค่ะ อ่าแต่ว่าเดือนหน้านะคะเดือนหน้าน่าจะเน้นไปทางแนวทางเหมือนเดิมตามแนวทางให้เหมือนเดิมนะคะอ่ะ จะบ่เป็นการเสียเวลาแล้วเนาะค่ะเพราะว่าแนวทางนะคะ แนวทางปู่วัดสายป่าเพิ่นให้มาแล้วหลายๆคนก็จะเห็นไปแล้วนะคะหลายๆช่องเพิ่นก็ลงไปแล้วเนาะค่ะปู่ให้มาผ่านมาทางพี่บ่าวปุ๊บอ่าทางทีมงานก็ไปตามพี่บ่าวให้เลยนะคะบ่ว่าจะทางช่องของพี่บ่าวเลยนะคะแล้วก็ทางทีมงานของแอดทางอยู่ที่อยู่อุดรนะคะก็ไปตามให้ เอฟ ซี ได้ลงหลายๆช่องแล้วนะคะ งวดนี้อันแน่นอน <laughs> มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะเพราะว่ามันมันเริ่มดังแล้วเพราะว่าเพิ่งก็ให้มาสี่งวดติดแล้วเนาะค่ะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนี่ก็จะเป็นงวดที่ห้า กะ ก็คือแนวทางมันก็คือแนวทางเนาะค่ะ เอฟ ซี มีเขามีถูก มีเขามีหลุด ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าถ้ามันดังก็คือว่าล่ะก็ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเอานะคะ บางเที่ยดังออก บางเที่ยดังบ่ออก อันนี้ก็บ่มีผู้ใดสามารถรู้ได้เนาะค่ะ เพราะว่าทางแอดนะคะก็เป็นสื่อกลางเนาะค่ะในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางฝาก เอฟ ซี เท่านั้นเพื่อ เอฟ ซี มักชอบนำคันบ่มักบ่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านเท่านั้นเนาะค่ะ แต่จังใดก็อยากให้ เอฟ ซี มันมาเฮงๆปังๆสำหรับแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปันเนาะค่ะอ่ะเดี๋ยวแอดจะให้เบิ่งตัวเลขเลยนะคะสำหรับแนวทางปู่วัดสายป่าเพิ่นให้มาสองตัวนะคะสองตัวล่างก่อนเด้อจ้ะ ส่วนสามตัวอีกประมาณ สองสาม วันนะคะ ปูว่า ปูให้มาแปดห้าเม็ดเดียวก็อย่าซื้อคักเด้อจ้า เอฟ ซี ปูให้มาแปดห้าล่างกะ เอาแปดห้าห้าแปดแล้วก็ เอาเทิงตะลุมเทิงเทิงเทิงไว้น้ำเด้อจ้า เพราะว่าตัวเลขมันกับบ่หลายตัวเนาะ บางคนปูให้มาแปดห้าก็เอาแต่แปดห้าล่างตรงๆ บางเที่ยออกห้าแปดโอ้ยแอดบ่ได้กลับ แอดก็เห็นเห็นข้อความเห็นคอมเมนต์นี่หลายคือกันนะคะ อันนี้ก็คือแอดเขียนให้แปดห้าเพราะว่าปูให้มา แบบนี้นะคะแอดก็เขียนตามที่ปูให้มา เอฟ ซี ก็แปดห้าห้าแปดนำเพราะว่าขันเขียนให้กลับให้หมดก็ว่าอู้เลขหลายเพิ่นว่า ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเพราะว่าบ่มีผู้ใดที่สิสามารถสิรู้ได้แน่นอนแต่ว่าเกิดครึ่งงวดที่ผ่านมาปูเพิ่นก็ให้ลางห้าศูนย์มามันก็เป๊ะเนาะค่ะ อันนี้คืองวดมันแม่นกับยอมรับว่าแม่นอีหลีเป๊ะเลยเนาะค่ะ แต่ว่าที่ผ่านๆมา สองสามงวดที่ก่อนหน้านี้น่ะ มันจะเป็นตัวกลับแน่แล้วก็เป็นตัวสามตัวที่ปูให้มาเฮามาตัด มาตัดแน่เนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามเพิ่นจะรู้ดีนะคะ แม่นว่าเห็นงวดที่ผ่านมาปูให้เป๊ะก็เอาแต่เป๊ะบ่เอาห้าแปดบ่เอาขึ้นเทิง เอาตารางเนาะค่ะแต่ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งนะคะ <laughs> หายไปไหนมาไม่ลงคลิปสองอาทิตย์แม่นจ้าแอดหายไปสองอาทิตย์ก็คือ ช่วงนี้บ่ค่อยว่างเนาะค่ะ ก็คือแอดกะตอนนี้แอดกะอยู่ต่างประเทศคือว่าเนาะค่ะอยู่อ่าแอดมาเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นช่วงซัมเมอร์เนาะค่ะเพิ่นพาไปเที่ยวแอดก็ได้ไปเที่ยวสัญญาณเน็ตมันก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะเพราะว่า กลับไปเที่ยวบัดนี้ <coughs> มื้อนี้อยู่บ้านเนาะค่ะก็เลยมีโอกาสได้ มาขึ้นไลฟ์สดทักทาย เอฟ ซี นะคะเพราะว่า แอดก็อาศัยเน็ตบ้านนะคะคันออกข้างนอกมันจะบ่ค่อยมีเน็ตเนาะค่ะมันจะบ่มีเน็ตแอดก็เลยบ่ได้ลงให้ เอฟ ซี นะคะ อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเดี๋ยวคันแอดมีเวลานะคะมีเวลาว่างแล้วก็มีเน็ตเนาะค่ะ แอดก็จะขึ้นไลฟ์สดทักทาย เอฟ ซี แล้วก็จะลงคลิปนะคะฝาก เอฟ ซี เนาะค่ะ คุณ ปราวดีสังเกตให้เกินสี่งวด ส่วนมากจะหลุดกะแม่นค่ะกะให้ เอฟ ซี สังเกตเอานะคะ แต่ว่าก็บ่แน่ ก็บ่แน่เนาะค่ะ ก็ไม่แน่นะคะ มันก็อาจสิถูกห้างวดหรือว่าหกงวดก็ได้ ติดก็ได้กะ อันนี้ก็เป็นแนวทางกับ เอฟ ซี พิจารณาเอาเนาะค่ะ กะเฮาอาจสิเบาแน่กะสิเอาลงทุนนำเพิ่นไว้แน่กะแต่ว่าแฮ่งเบาบ่หนักบ่ทุ่มนำเพิ่นจังซี้แหมค่ะ คุณนาลีรัตน์สวัสดีนะคะ <coughs> เทิงอะบ่ค่อยสบายเนาะค่ะ มาเจอนะคะ บ้านเพิ่นมันร้อน มันเป็น summer บ้านเพิ่นแต่ว่าสำหรับแอดเนาะค่ะสำหรับคนไทยที่มาใหม่นะคะก็ยังว่าเป็นหนาวมันก็สำหรับแอดเนาะค่ะคันมื้อใดบ่มีแดด มันก็ส่ำหน้าหนาวบ้านเฮานะคะ แต่คันมีแดดเออ มันก็ร้อนก็ไคแหน่แต่ว่าอากาศก็ปรับอากาศยังบ่ค่อยได้ก็ยังอะก็เป็นหวัดนะคะของก็ของก็ดีขึ้น อยู่กรุงเทพก็ร้อนมากค่ะ อยู่กรุงเทพร้อนแม่นบ่จ้าอ่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ แนวทางปู่วัดสายป่าเนาะค่ะสามตัวนะคะ อีกประมาณ ปู่ว่าอีกประมาณสองสามมื้อนะคะ เดี๋ยวแอดจังไดแอดก็จะมานะคะ มาลงให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ จะติดตามมานะคะ มาแบ่งปัน เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะก็สำหรับสองตัวเนาะค่ะกัน เอฟ ซี นะคะ เห็นแล้วลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบเพื่อ เพื่อจะมีโชคเนาะค่ะคำว่าเนี่ยคำว่าถูกสองตัวข้างล่างมันอาจจะไปถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวหรือว่าอาจจะมันก็มีหลายรางวัลให้ให้ให้เฮาได้ลุ้นเนาะค่ะสำหรับลอตเตอรี่นะคะก็ลองหยิบไว้จักใบสองใบเพื่อมันแม่นอีหลีเพื่อเฮามีโชคนะคะ ดีบ่ดีอาจจะได้เป็นโชคใหญ่หรือว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งมันก็บ่มีไผรู้เนาะค่ะในในเรื่องนี้นะคะ อันนี้ก็คันเฮามีบุญสัมพันธ์กับปู่เนาะค่ะ แต่บางคนก็เบิ่งซื่อๆนะคะสี่งวดติดที่เพิ่นให้มาก็เบิ่งซื่อๆบ่ได้ลงทุนนำเพิ่นเลยเนาะค่ะเพราะงวดที่ห้าสิมาฮอดนี่ต้นซักนำเพิ่นก็ให้พิจารณาเบิ่งหั่นล่ะค่ะ เอฟ ซี เซียนรุ่นมายังคะเซียนรุ่นเดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะตามให้นะจ้าสำหรับแนวทางเซียนรุ่นนะคะ แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ยังมาแอดยังไม่ได้ตามนะคะเพราะว่าแอดเอาแต่แนวทางของปู่สายป่ามาให้ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้อยู่ประเทศอะไรอยู่สวีเดนจ้า ก็เดี๋ยวกลับเดือนหน้านะคะ เดือนหน้าแอดก็กลับแล้วก็น่าจะได้ตามแนวทางให้ เอฟ ซี ได้ตลอดคือเก่าเนาะค่ะ แนวทางแนวทางเซียนรุ่นยังไม่มานะคะ เดี๋ยวแอดตามให้นะคะ เดี๋ยวแอดจะตามแนวทางเซียนรุ่นมาให้เนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะสำหรับแนวทางปูวัดสายป่าเนาะค่ะสองตัวล่างแปดห้านะคะก็อย่าลืมกลับแปดห้าห้าแปดนะคะ ปูไหมาล่างก็อย่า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 ลืมเอาขึ้นเทิงน้ำเนาะค่ะกะเทิงตะลุมเทิงเทิงเทิงราคาแปดห้าห้าแปดกลับไว้ดีที่สุดนะคะ กันพลาดกันบ่ได้มาว่า โอ้ยแอดบ่ได้กลับโอ้ยเสียดายแอดบ่ได้เอาขึ้นเทิงปูไหมาล่างก็เอาตาราง แอดบ่อยากได้ยินคำนี้เนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขมันก็บ่หลายตัวเอาไว้จักนิดจักหน่อยเพื่อมันมาของปูอีหลีเพื่อมันถูกน้ำปูเพื่อเฮามีบุญสัมพันธ์กับปูอีหลีเนาะค่ะอ่ะส่วน สาม ตัวพิมพ์รออีก สองสาม วันนะคะจังไดแอดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่ติดตามให้กำลังใจแอดมินมาตลอดนะคะ ขนาดสองอาทิตย์แล้วแอดบ่ได้ลงคลิปให้บ่ได้มาทักทายพูดคุยกับ เอฟ ซี เนาะค่ะก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ จังไดแอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีโชคมีหมานสำหรับแนวทางที่แอดนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ